อันนี้เป็นลูกตัวที่ของเพิ่นครับ
เป็นลูกตัวที่สองครับตัวที่สามไม่ท้อง
ตัวที่ 3 อยู่ในท้องนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละถ้าใครอยากจะได้ในเรื่องของสายเลือดของ SK นะครับพี่น้องครับนี่แหละส่วนหน้าของเพิ่นก็ได้ครับพี่น้องครับ หูสันๆนะครับนี่แหละเบิ้งลูกมันนี่ครับพี่น้องนี่เบิ้งเนื้อเบิ้งหนังเบิ้งน้ำนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละผมจะให้เบิ้งไกลๆไปเลยครับพี่น้องเนาะแล้วก็ให้เบิ้งทั้งตัวไปน้ำครับพี่น้องก็พิจารณาเบิ้งเอาเด้อครับเด้อด้านข้างนี่ ตาคูนี่งามครับเดี๋ยวมาเบิ้งราคากันว่าเพิ่นจะห้องไว้เท่าไหร่ครับ ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นช่วงเวลา บ่ายๆนะครับพี่น้องครับของวันพุธที่ 27 เดือนมกราคมปี 64นะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกับสิพาพีพระร่องกลับมาเอาง้ออยู่ที่เพชรน้ำหนึ่งฟาร์มอีกเช่นเคยนี่แหละครับพี่น้องครับนี่ สำหรับฟาร์มนี้ที่ผมกลับมาดูๆนะครับเด้อกับเพราะว่า เพิ่นมีง้อมาให้พี่น้องใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะครับพี่น้องครับนี่
มาข้าวเดียวกับเบิด
ข้าวเดียวกับเหมือนนะครับเพราะว่าง้อมันราคาบ่สูงปานไหนครับพี่น้องครับลงแป๊บเดียวเหมือนที่ครับพี่น้องครับนี่ ถ้าผู้ใดอยากจะได้ตัวใดก็ติดตามเบิ่งดีๆกันแล้วกันครับพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อนี้สิมาแบบใดนะครับเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปพูดคุยกับทางพ่อเพชรกันครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้มาให้พี่ให้น้องหลายปานใดครับพ่อ
ประมาณ15ตัวครับ
ประมาณ15ตัวเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องย่างเริ่มจากตัวแรกกันเลยล่ะครับพี่น้องครับซึ่งเพชรน้ำหนึ่งฟาร์มนะครับพี่น้องเด้อเพิ่นก็อยู่ที่บ้านหนองแสงตำบลหนองแสงอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องครับก็บอกไปในหลายๆคลิปนะครับพี่น้องว่าไอ้ ถนนกับเส้นออกมาจากวาปีไปเส้นเลยล่ะครับพี่น้องประมาณโลครึ่งนะครับเด้อที่นี่มีการรับซื้อขายแลกเปลี่ยนโคทุกๆรุ่นนะครับพี่น้องครับเอา
ค่ะมันเขากล้ารับการันตีการรับรองเขาเจ้าก็เลยมั่นใจนั่นแหละ
แม่น บัดนี้จังไงลูกค้าทางไกลๆก็มาหลายเนาะพ่อเนาะ
ครับมาหลายมาไกลหลายครับ
เกือบๆทั่วประเทศแหละพี่น้องเอาบอกง่ายๆถ้าไป จังเห็นเมืองกาญลพบุรีสระบุรีก็ส่งหลายอยู่ครับพี่น้องเอาพอเอาเริ่มตัวแรกแล้วครับเพื่อจะได้ไม่เสียเวลาครับตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่พ่อนี่
ตรงนี้ห้องไว้52,000ครับ
52,000เป็น วัวตัวเมียนะครับพี่น้องเด้อได้ลูกมาแล้วจักตัวครับพ่อตัวนี้
ได้ลูกมาแล้ว2ตัวครับ
ได้ลูกมาแล้ว2ตัวส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับพ่อนี่
147ครับ
147เด้อพี่น้องเด้อเป็นลักษณะของงัวสีขาวนวลๆนะครับพี่น้องเนาะบ่ได้ขาวหมดตัวปานไหนเด้อครับพี่น้องก็สิมีส่วนท้ายส่วนหลังนี่เป็นสีแดงๆสมๆแก้มนะครับผม สูง147นี่แหละครับส่วนหน้าหูตัวนี้บ่ถึงปากสำนะครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะ ขอขาก็คือว่าติดตามมาอยู่แล้วครับพี่น้องครับ นี่ใครอยากจะได้แบบนี้
อันนี้ทับไปเด้อครับเด้อ
อันนี้ผสมใส่ตัวใดพ่อ
ทับโตครับทับโต
โอ้ใส่โคมตัวนะครับพี่น้องครับพันรอบไปครับตัวนี้
ใส่โค้มโต ผ่านรอบแล้วครับ
พันรอบเลยนะครับเด้อพี่น้องครับ
เคยทับหลอดแล้วมันบ่ติดเลยก็เลยทับโตไปเลยทับโตแล้วผ่านเลย
บัดนี้ โอ้ ครับบางตัวมันก็สิผสมหลอดบ่ใครตีพี่น้องแต่ว่าพอจะใส่ตัวนี่ติดหลอดพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์นะครับเด้อ 097-135-5872 นะครับพี่น้องครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งเบอร์สำรองนะครับพี่น้องเด้อ 087-236-0282 นะครับพี่น้องครับซึ่งเบอร์โทรศัพท์เนี่ยผมก็จะขึ้นไว้หน้าจอไปเรื่อยๆ จนตลอดคลิปพุ่นละครับพี่น้องเห็นมีพี่น้องบอกว่าขอเบอร์โทรแน่ขอเบอร์โทรแน่บางที่ผมก็บ่ได้เปิดเบิ่งนะครับพี่น้องกว่าผมจิตมาอ่านพิมพ์เบอร์โทรให้ไปนี่ก็คือง้อหมดแล้วครับพี่น้องครับก็ค่อยๆเบิ่งไปนะครับพี่น้องเนาะ ถ้าอยากจะได้ งัวราคาพอฟังครับพี่น้องผมแนะนำฟาร์มนี้เด้อครับพี่น้องเด้อราคาพอฟังแล้วบ่แม่นงัวขี้ไหลดิพี่น้องนี่งัวสดๆสาวๆอยู่ครับพี่น้องครับนี่คันไปอยู่ตลาดนี่บ่ได้เด้อครับพี่น้องเด้อแบบนี้เด้อ อีกเทื่อพ่อราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
52,000ก็ราคาห้องครับ
52,000นะครับพี่น้องเด้อนี่ราคาห้องเด้อต่อรองได้แล้วก็ในส่วนของ
ต่อรองได้ครับ
การบริการขนส่งนะครับพี่น้องครับอย่างที่บอกไปน่ะ พ่อเพชรมีเพิ่นก็ส่งฟรีภายในเขตอำเภอวาปีปทุมนะครับพี่น้องครับแล้วก็ในส่วนของการบริการนอกเขตอำเภอวาปีปทุมหลักคิดกิโลละ13 บาทนะครับกิโลเมตรนะครับเนาะ อันนี้สิพาพี่พาน้องนี่เบิ้งงัวสาวน้อยตัวนี้ครับพี่น้องครับ
ตัวนี้
สาวน้อยตัวนี้
มันเลย
บัดนี้ตัวนี้เนื้อหนังหนาขึ้นมาหลายเด้อครับพี่น้องเด้อ ตัวนี้นี่จักเดือนละพอนี่
ตัวนี้ก็ได้7 เดือนครับ
งัว7 เดือนนะครับพี่น้องเด้อตัวนี้เป็นงัวที่โครงสร้างของแข้งขานี่ถือว่าใหญ่เลยครับสำหรับงัวน้อย7 เดือนนะครับพี่น้องครับจะออกในลักษณะสีนวลนะครับพี่น้องครับ สีนวลๆนะครับเนาะนี่แหละส่วนหน้าส่วนเขากับท่านเนี่ยเกิดนะครับหัวตาเป็นตุ่มนี่ครับพี่น้องครับนี่ตัวนี้นี่น้ำนี่มาหลายเด้อครับน้ำหนาเด้อครับตัวนี้เด้อนี่แหละครับคอขานี่ก็ถือว่าดำนี่แหละครับพี่น้องครับนี่แหละผู้ใดอยากจะได้ งัวราคาพอฟังงัวงามงัวทุกรุ่นทุกรูปแบบครับพี่น้องอยู่เพชรน้ำหนึ่งฟาร์มนะครับพี่น้องครับแม่นบ่เห็นผมมาถ่ายคลิปกับโทรมาได้ซุมื้อเด้อพี่น้องเด้อ งัวเพิ่นก็เข้ามาเรื่อยๆอยู่ตลอดครับผมแล้วก็ในช่องของบุญชูนี่ก็สิมีงัวหลากหลายราคาคือกันครับพี่น้องครับก็ให้พี่ให้น้องนี่จอบบ่อนเอาก็แล้วกันครับพี่น้องครับคลิปผมถ่ายบัดใดผมถ่ายแล้วผมก็สิลงในภายในมื้อนั้นแหละครับพี่น้องครับ ตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่พอนี่
39,000ครับ
39,000ส้นสูงอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
137ครับ
137นะครับพี่น้องครับอันนี้ตำหนิเอียงเนี่ยก็บ่มีที่น้องครับตัวนี้เนาะ137นะครับแล้วก็ในส่วนของตำหนิงัวนะครับของพ่อเพชรเพิ่นก็บอกไปแล้วว่าตำหนิภายนอกที่มองเห็นพวกขาทกขาทอนนี่รับประกันเหมือนนะครับเด้อ
ครับ
ภายในตับไตใส่พุงพวกมดลูกนี่อันนี้บ่รู้นะครับพี่น้องเด้อต้องให้หมอเพิ่นตรวจเพิ่นเช็คครับพี่น้องครับ นี่แหละส่วนท้ายครับพี่น้องถ้าผู้ใดมักแบบนี้นะครับเด้องัวสาวน้อย7 เดือนครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ อยู่นี่มีให้พี่ให้น้องได้เลือกเด้อครับเด้อ เอาตัวต่อไปครับพี่น้องครับบัดนี้ ผมก็สิให้ไปไวๆนะครับพี่น้องเนาะก็สิบ่ได้ให้เสียเวลาปานใดครับพี่น้องแต่คันผู้ใดอยากจะเห็นชัดๆนี่มาเบิ่งตัวจริงเอาครับพี่น้องครับถนนก็ไปมาสะดวกอยู่แล้วครับพี่น้องครับ ตัวนี้แหละครับพอ
ตัวนี้งัวแยกลูก
ตัวนี้งัวแยกลูกไปนะครับพี่น้องครับ
ครับ
เอา
ลูกมันเป็นตัวผู้เขาเอาดื้อไปขุนแล้ว
ลูกตัวผู้นี่ซื้อไปขุนแล้วเด้อครับพี่น้องครับ จังตัวนี้นี่เป็นงัวสีนวลๆออกเท่าๆเด้อครับพี่น้องเด้อนวลๆนะครับพี่น้องครับ
สูง147
สูง147นะครับพี่น้องครับตัวนี้แยกลูกไปแล้วนะครับวันนี้ตัวแม่นี่ผสมไปไหมครับหรือท้องว่างอยู่ครับ
ท้องว่างครับท้องว่าง
ท้องว่างอยู่นะครับตัวนี้เด้อถ้าผู้ใดอยากจะได้แบบนี้ก็มีให้นะครับพี่น้องเด้อ
หูครับ
ตัวนี้งัวเชื่องนะครับเนาะ
ติดโบดมาหลาย ครับ
พวกไอ้ขอบหูขอบตาจมูกคอขานี่ดำดีนะครับพี่น้องเด้อ นี่นะครับถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวนี้ นะครับผมนี่แหละตัวสีผ้าเบิ้งส่วนท้ายนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวนี้ราคาเปิดไว้ที่49,000
นี่แหละ 49,000เด้อครับตัวนี้เด้อครับพี่น้องครับ
ต่อรองได้นะครับเป็นราคาห้องซื้อ
นี่นะ 49,000นี่ยังต่อรองได้อีกด้วยครับพี่น้องเด้อนี่คุณพ่อเพชรนี่เป็นคนเว้าง่ายๆเด้อครับพี่น้องถือใจนี่เว้ากันง่ายๆครับพี่น้องครับ นี่แหละถ้าใครอยากก็ได้ตัวนี้นะครับเนาะ นี่เดี๋ยวสิพาพี่ให้น้องเบิ้งตัวนี้ลักษณะของหลังเป็นหลังตรงนะครับพี่น้องครับ ส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ก็พอนี่ที่ 147นะครับเนาะ
147ครับ บวกลบนะครับบวกลบได้ 2 เส้น
บวกลบนะครับพี่น้องครับพอดีผมถามไปแล้วบางที่ก็ลืมนี่ครับพี่น้อง บอกไปบอกมาอ๋อนี่ถามไปเนาะว่าซั่นลืมผม49,000ต่อรองนะครับพี่น้องครับต่อรองเอาเด้อเบอร์โทรศัพท์ผมก็สิขึ้นไปหน้าจอตรงนี้ไปเรื่อยๆเด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้เป็นงวที่เชื่องนะครับพี่น้องเด้อ
งัวหู
หู ครับพี่น้องตัวนี้
ครับ
ฮะ
งัวทุกตัว
อันนี้ ก็พอ
งัวทุกตัวเขาก็รับรองให้ได้ทุกเขารับรองทุกตัวครับรับรองได้ทุกตัว
รับรองทุกตัวนะครับพี่น้อง
รับรองคุณภาพได้ทุกตัว
บัดนี้ จังของพอนี่มื้อนี้เห็นว่ามีเห็นมีว่าแม่ลูกแดงๆงามๆครับพี่น้อง
งานครับ
เดี๋ยวจังไปเบิ่งกันนะครับว่าเปิดราคาไปเท่าไหร่จังไปลุ้นกันนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ผมกับว่าท่านได้รู้ราคาห้องคือกันนะครับแล้วก็ในส่วนของงัวเล่ก็มีครับมื้อนี้
ครับ
ใครอยากจะได้งัวเล่เป็นแม่ลูกนะครับพี่น้องครับ
ครับ
อันนี้งัวอย่างงัวเล่บ่พอนี่
อันนี้เป็นงัวเล่พาครับงัวเล่พา
พาเล่นะครับพี่น้องครับ
พาเล่ครับ
อันนี้เป็นพาเล่มาเด้อครับพี่น้องเด้อ
งัวทองงัวยังกะพี่น้องบ่ต้องญาตินะครับที่นี่รับประกันเต็มร้อย เพราะว่า ถ้าบ่ทองบ่ยังมาเขารับประกันเอาคืนหายค่าเลี้ยงค่ายังพร้อม
ครับ ครับค่าเลี้ยงมื้อละ100คิดดอกเบี้ยให้อีกเนาะพ่อเนาะ
ครับ แค่ลงเลี้ยงให้อีกพองัวทองก้อนหยอกไปเขาตรวจอันตรายทุกตัว
นี่แหละ ครับผมเอาลุก
งัวบ่เสี่ยง
นี่แหละครับ ผมบอกเลยพี่น้องว่าซื้องัวอยู่ไอ้ของอันเพชรน้ำหนึ่งของพ่อนี่ครับพี่น้องครับคือว่าบ่ต้องกังวลนะครับพี่น้องซื้อมางัวสิเป็นจังซั่นจังซี่บ่เสียวขึ้นได้บ่น้องงัวจังซี่ไหมครับพี่น้องครับ
ถ้าอยู่ในขอตกลงการปฏิกาขึ้นได้เบิดครับ
ครับผมอันนี้ตัวนี้นี่ไอ้งัวได้ลูกมาไปพอนี่
ได้ลูกแล้วตัวหนึ่งครับ
อันนี้ผสมไปครับ
ยั่งครับยั่งทองว่าง
นี่นะครับพี่น้องเด้อ
สูง137ครับ
137นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้คุณพ่อเพชรเป็นรับโทรศัพท์จะเข้าก่อนนะครับพี่น้องครับ ส้นสูงอยู่ที่137นะพอเนาะ
ครับ
บัดนี้ผสมไว้ไหมครับตัวนี้
ยั่งครับยั่ง
บ่ท่านผสมนะครับพี่น้องเด้อทองว่างอยู่ครับถ้าผู้ใดมักในสายเลนะครับพี่น้องครับ อยู่นี่มีไห้นะครับเด้อเลนี่บ่มันมีแค่นี้นะครับเห็นคู่แม่ลูกอยู่ทางคุณแวบๆอยู่นะครับพี่น้องครับ
ครับ อันนี้เป็นเล่พาด้วยครับเด้อ
อันตัวนี้ของพ่อห้องไว้เท่าไหร่ครับ
32,000ครับ
32,000นะครับพี่น้องครับตัวนี้ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้งัวเลนะครับพี่น้องครับ บางที่ผมยางวนเบิ่งย้อนแสงก็ขออภัยพี่น้องเด้อครับพี่น้องครับก็รู้อยู่ว่ามันย้อนแสงแต่ว่าอยากจะให้เห็นรูปร่างของงัวไหมครับพี่น้องครับนี่ตัวนี้นะครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อวัวชาโลเล่นี่แหละครับพี่น้องครับเอาไปเป็นแม่พันธุ์เลยครับถ้าผู้ใดกำลังมองหาชาโลเล่อยู่เด้อครับเด้อ พ่อเพชรนี่เพิ่นก็มีมาให้ทุกๆสายพันธุ์แหละครับพี่น้องครับนี่นะครับเนาะ นี่ กินหญ้ากำลังเล็มหญ้าอยู่ครับพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็ ถือว่าตามที่ผมเข้าไปในตลาดนัดครับพี่น้องครับช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะมื้อนี้ที่ผมลงคลิปไปแล้วอยู่ตลาดนัดบ้านหันนะครับพี่น้องครับก็คือว่าคนนี่ตลาดแตกเลยแหละครับพี่น้องมองจอดรถนี่บ่มีเลยแหละครับพี่น้องซึ่งคนที่เขามาหาซื้องัวหลายแบบนี้นะครับพี่น้องเด้อ บ่แน่ใจว่าในอนาคตนี่ภายในเดือน2เดือนนี้ราคางัวมันสิขยับขึ้นบ่ครับพี่น้องอันนี้ก็ บ่ทราบเด้อครับพี่น้องเนาะ ก็ให้พี่น้องพิจารณาวิเคราะห์เอาครับพี่น้องเนาะ ปานนี้สิพาพี่พาน้องเบิ่งงัวมุงงามๆอยู่นี่นะครับพี่น้องเด้อเห็นแม่ลูกอยู่นี่น่าจะ2คู่บ่ครับพี่น้องเป็นงัวแดงนะครับพี่น้องบัดนี้เฮามาเบิ่งว่างัวแดงแล้วก็แม่ลูก น่าจะเป็นแม่ลูกตัวแม่ทั้งสองนะครับเด้อนี่จังแดงๆแบบนี้เป็นลูกของแม่ใดแล้วก็พอเพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่นะครับจังมาลุ้นกันแบบนี้เพิ่นก็มีให้เด้อครับพี่น้องเด้ออันนี้ลูกของตัวนี้บ่ครับพ่อ
ครับลูกนี่ครับลูกของบักเอสเค
SK52
520เสียชีวิตแล้ว
SK520 นี่ครับพี่น้องเฝ้าเอาเด้ออีกจักหน้อยผมว่าราคามันขึ้นแท้ๆบ่ว่าจะเป็นพวกลูกมันหรือว่าน้ำเชื่อนะครับพี่น้องเนาะSK520 จักเดือนแล้วครับพ่อตัวนี้
ก็ได้4 เดือนครึ่งครับ
4 เดือนครึ่งนะครับพี่น้องครับบัดนี้
สูง 136ครับ
136ตัวแม่มันล่ะครับสูงเท่าไหร่ครับ
แม่ครับตัวแม่สูง145ครับ
145เอานี่แม่ผสมไว้ไหมครับตัวนี้
แม่มันทับโตบันนี้ครับ
แม่ผสมโค้มโตนะครับเนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นลูกตัวเท่ของเพิ่นครับ
เป็นลูกตัวที่2ครับตัวที่3ไม่ท้อง
ตัวที่3อยู่ในท้องนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละถ้าใครอยากจะได้ในเรื่องของสายเลือดของ SK นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งส่วนท้ายตัวนี้เครื่องบดก็เต็มนะครับเด้อในส่วนของลูกครับพี่น้องครับวันนี้แม่ก็เต็มคือกันนะครับพี่น้องเด้อ
เต็มมากครับทั้งแม่ทั้งลูก
นี่นะครับตัวนี้นมซีเต้าเด้อครับพี่น้องครับแล้วก็จิ้มนมดำหางยาว
โบดนมกับโบดครับ
จริงๆแล้วเรื่องนมซีเต้าหาเต้านี่มันไม่มีปัญหาต่อการเลี้ยงลูกดอกพี่น้องครับ อันนี้ผมอาจจะบอกหนึ่งไอ้หนึ่งจังนะครับเด้อว่าเพิ่นเป็นขอต่อรองในการอ้างกฎราคาซื่อๆนะครับพี่น้องแต่ว่าจริงๆแล้วเราสามารถตัดออกได้นะครับเนาะแล้วก็บ่มีผลต่อการเลี้ยงลูกนะครับพี่น้องครับ นี่แหละส่วนหน้าของเพิ่นก็ได้ครับพี่น้องครับ หูสั่นๆนะครับนี่แหละเบื้องลูกมันนี่ครับพี่น้องนี่เบื้องเนื้อเบื้องหนังเบื้องน้ำนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละผมจะให้เบื้องไกลๆไปเลยครับพี่น้องเนาะแล้วก็ให้เบื้องทั้งตัวไปน้ำครับพี่น้องก็พิจารณาเบื้องเอาเด้อครับเด้อด้านข้างนี่ ตาคูนี่งามครับเดี๋ยวมาเบื้องราคากันว่าเพิ่นจะห้องไว้เท่าไหร่ครับเพราะ
89,000ครับคู่นี้ครับ
89,000เด้อครับพี่น้องคู่นี้เด้อถ้าใครอยากจะได้คู่แม่ลูกสีแดงสวยๆครับลูกนี่แดงเข้มนะครับพี่น้องครับ สีแดงเข้มๆเครื่องบดเต็มนี่แหละแม่นี่ก็นมดำพร้อมครับพี่น้องนี่ จมูกดำนะครับพี่น้องเด้อ89,000เบอร์โทรศัพท์ก็ 097-135-5872 087-236-0282 นะครับพี่น้องครับนี่แหละถ้าผู้ใด สนใจอยากจะได้นะครับเนาะ เมื่อกี้บอกถึงเรื่องงัวหายสี่นมหานมครับพี่น้องครับงัวบางตัวหลายๆนมหาหกนมมันก็เลี้ยงลูกดีก็งัวสี่นม
ลูกมันหัวหลุนนะครับนี่นะ
ลูกหัวหลุนธรรมชาติว่าพ่อเนาะ
หัวหลุนธรรมชาติครับหัวหลุนธรรมชาติ
หัวหลุนธรรมชาติครับพี่น้องนั่นนะ ท่านนี่เซานมกำลังดูดนมแม่ครับพี่น้องอ่ะ
ครับ
นี่แหละครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งคู่ต่อไปครับพี่น้องอันนี้ก็คู่แม่ลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้องเด้อ
อันนี้ลูกที่ไว้ทับอยู่กับนี่เกิดอยู่กับนี่นี่
อันนี้ลูกเกิดอยู่นี่เนาะพ่อนี่
เกิดอยู่นี่ทับอยู่นี่ครับ
งัวอยู่ลูกคอกนี่แม่นบ่ครับนี่
ครับผมเจ้าที่ขายแล้ววันนี้
ถ้าผู้ใดอยากจะได้ครับแต่ก่อนเพิ่นอุบไว้อยู่พี่น้องอันนี้ ก็คือออกมาแล้วพี่น้องนี่จักเดือนแล้วพอตัวนี้
ครับ เขาก็ได้เดือนครึ่งครับ
1 เดือนครึ่งลูก CY096 นะครับพี่น้องครับงวดเดือนครึ่งของ CY นะครับพี่น้องเด้อนี่แหละตัวนี้เป็นใหญ่ขึ้นเป็นตัวสีงามอยู่ครับพี่น้องสีนี่ที่คำขอบักคักเลยล่ะพี่น้องนี่
แม่สูง160ครับ60บวกลบ
แม่สูง160บวกลบนะครับพ่อลูก CY ตัวนี้นี่ลูกที่ใดหรอครับ
ตัวนี้มันลูกที่สองมันครับ
ลูกที่สองนะครับพี่น้องครับกำลังที่เขาไปกินนมแม่ครับพี่น้องครับตัวนี้มีใบให้น้ำบ่ครับพ่อ
ครับมีใบครับ
มีใบนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละตัวนี้รูปร่างส่วนสูงก็160บวกลบนะครับในส่วนของแม่มันเครื่องบดนี่มาเต็มทุกส่วนคือกันครับพี่น้องตัวนี้เนาะ ขอบหูตาแล้วก็ในส่วนของขอขานะครับเนาะหางยาวตัวนี้พวงใหญ่นะครับพี่น้องครับ นี่แหละหางยาวๆพวงใหญ่ๆครับพี่น้องถ้าผู้ใดมักแบบนี้ นี่นะครับเด้อ ถ้าใครสนใจตัวนี้ลูกงามนี่แหละครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าจังแบบนี้นี่พ่อเพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่ครับพอตัวนี้คู่นี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ก็เปิดไว้89กันครับ
89คือกันนะครับพี่น้องเด้อคู่แม่ลูกตัวแม่อันนึงเป็นSK 520ครับเมื่อกี้มันนี่คู่นี้ CY 096นะครับพี่น้องครับในส่วนของ SK 520มันก็จะเน้นในเรื่องของสีแดงนะครับพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าเป็น CY นี่เนื้อหนังครับพี่น้องครับมันถิ่มากครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเบอร์โทรก็สิขึ้นไว้ให้นี่แหละถ้าผู้ใดเห็น ราคาตรงนี้แล้วนะครับนักนี่ก็โทรไปเลยนะครับพี่น้องเด้อแต่ว่าถามว่าต่อรองได้บ่ผมบางที่มันตอบบ่ทันหรอกครับผมบ่ได้เป็นเจ้าของงัวไหมครับพี่น้องครับถ้าให้พี่ให้น้องนี่คุยกับเจ้าของงัวเองนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อแม่ลูก CY 096ครับพี่น้องครับ สูงใหญ่ ลูกงามนะครับพี่น้องตัวนี้ นี่แหละถ้าลูกก็กินขาดแล้วครับพี่น้องสำหรับราคา89,000ต่อรองเอานะครับพี่น้องครับลูกใหญ่ขึ้นนี่ครับพี่น้องเอ้ยนี่บ่ต้องห่วงเลยแหละครับนี่ ยังขันเอาไปต่อก็ยังไปต่อได้เด้อครับพี่น้องเด้อเอาไปเลี้ยงกันนะส่วน บัดนี้สิพาพี่พาน้องเบิ่งชาโลเล่
เล่เลือดลอยครับ
ชาโลเล่อันนี้เลือดร้อยเนาะครับนี่
เลือดลอยเลยครับมีใบติดมาเลยให้เลยครับ
อันนี้เบิ่งหูมันนะครับพี่น้องเด้อเทอรี่นี่แหละครับพี่น้องครับ
ครับ
ชาโลเล่เลือดร้อยเป็นคู่แม่ลูกนะครับถ้าผู้ใดอยากจะได้แบบนี้อยู่นี่คุณพ่อเพชรเพิ่นเอาเขามาให้นะครับพี่น้องเด้อนี่แหละครับผม อันนี้เป็นชาโลเล่แม่พันธุ์นะครับในส่วนของตัวลูกนี่เป็นตัวผู้เนาะ
ครับลูกมันจะ
จักเดือนแล้วพอลูกมันน่ะ
ลูกมันก็ได้3 เดือนครับ
3 เดือนนะครับพี่น้องครับ
ที่เขา3 เดือนละ
สิเข้า3 เดือนนะครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นี่ส่วนของเอกสารก็ยังขอเอานะครับพี่น้องเนาะ หลังตรงๆนี่แหละครับพี่น้อง
ครับ
อันนี้สำหรับใครอยากได้แม่ชาโลเล่ไปเป็นแม่พันธุ์นะครับพี่น้องเนาะ
แม่มันสูง140บวกลบครับ
140บวกลบด้วยครับพี่น้องเด้อตัวนี้เอาคู่นี้พ่อห้องไว้เท่าไหร่ครับ
คูนี่ห้องไว้98ครับ
98งอตัวนี้ยังบ่ทันเฒ่าพี่น้องงอสาวๆสดๆลูกแรกนะครับพี่น้องเนาะอันที่สองในท้องนี่ผสมไว้ไหมครับ
เขาก็ได้ลูกแรกครับลูกแรก แม่นยังครับท้องว่าง
บ่ทันผสมนะครับเด้อเดี๋ยวสิพายางเบิ่งไทยชาโลเล่ครับพี่น้องครับนี่แหละกระโหลกใหญ่ๆหลังตรงๆหลังตรงๆแบบนี้แหละครับพี่น้องอยู่นี่เพิ่นมีให้เด้อโอ้ลูกแม่คือสันไอ้เนื้อมาหลายเถอะวะ
เอาหัวเขาเลยเอา ครับ
ลูกนี่เนื้อไหลนะครับพี่น้องเด้อเนื้อไหลแล้วครับผมนี่ครับ
เลือด100%
เลือด100% นะครับมีเอกสารครบอยู่มันบ่พ่อ
ครับผม
นี่นะครับใครอยากได้นะครับพี่น้องครับอยู่นี่พ่อเพชรนี่เพิ่นมีมาให้ครับพี่น้องครับ
ครับ
สำหรับเกษตรกรชาววัวหลากหลายสายพันธุ์อยากจะได้แบบใดโทรหาเพิ่นได้ตลอดครับ90กว่าครับพี่น้องครับนี่แหละโทรศัพท์กสิเขาอยู่จังซี่ตลอดเด้อครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดซ่านี่ผมว่าบ่ทันแท้ๆครับผม
ครับ
งัวยังบ่มีแค่นี้เด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง อีกแม่นึงอยู่ทางนี้ครับพี่น้องครับบัดนี้เนาะ อันนี้งัวแม่นี่ให้ลูกมาไปครับนี่
ได้ลูกแล้วตัวนึงนะครับ
ได้ลูกแล้วตัวนึงแต่ว่าตอนนี้ก็ยังท้องว่างอยู่ที่แม่นบ่ครับนี่
ท้องว่างครับท้องว่าง
ท้องว่างนะครับพี่น้องเด้อ
ท้องว่างขึ้นแล้วครับไปทับกันเลย
โอ้ขึ้นแล้วนะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะใส่ แม่ใดก็ไปใส่เอาครับพี่น้อง
ครับสูง140บวก
สูง140บวกเป็นงัวแดงนะครับพี่น้องเด้อตัวนี้ผมจะให้เบิ่งพยายามให้เบิ่งด้านข้างความสมส่วนของงัวให้กับให้พี่น้องพิจารณาเองนำนะครับเด้อ
บวกลบมาบวกลบ
นี่แหละครับพี่น้องครับหูสันๆขอบหูดำจมูกดำนะครับพี่น้องครับ ขอขากระติดดำมาอยู่แตะบาบ่หลายครับพี่น้องตัวนี้เนาะนี่ตัวนี้นมสีเต้าเด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ่งส่วน ท้ายดำๆนะครับพี่น้องครับ นี่แหละถ้าใครอยากจะได้งัวราคาพอฟังนะครับซึ่งจริงๆตัวนี้นี่สำหรับเกษตรกรมือใหม่ผมก็อยากให้เลี้ยงแบบราคาประมาณนี้แหละครับขึ้นไปเพราะว่า
ราคา 39,000
ตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่พอนี่
39,000
39,000นะครับพี่น้องครับนี่แบบนี้แหละเพราะว่าจังซี่เนี่ยเขาสามารถเอาน้ำเชื้อพ่อพันธุ์ดีๆไปใส่ลูกมันก็สิออกมางามคือกันครับพี่น้องแล้วก็เวลาการเลี้ยงการขายเนี่ยเขาก็สิบ่ได้เสียเวลาหลายครับพี่น้องครับเสียเวลาสำคัญแต่ว่ามูลค่ามันได้หลายกว่ากันนะครับพี่น้องครับ ถ้าใครชอบแบบนี้นะครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับผมเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องนี่ย่างเข้าไปเบิ่งบริเวณทางหน้าคอกหรือว่าในคอกนะครับเนาะเพราะว่าเห็นมือเช้านี่เห็นคนเข้ามาหลายๆเด้อครับพี่น้อง
ตั้งแต่เช้ามานี่ส่งไปแล้ว4เขาจองอีก4
ครับ ครับผม เมื่อใดถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมสิถ่ายบรรยากาศของคนที่เขามาเยี่ยมคอกให้เบิ่งอยู่หรอกครับพี่น้อง เมื่อกี้คนเขามาหลายมาจากเห็นเลย เพิ่นเอาไปทางไหนบุพอมื้อเช้านี่
มาจากกาฬสินธุ์มาจากเพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์กาฬสินธุ์
ครับ
มื้อนั้นที่ผมมาถ่ายเห็นว่าส่งไปสระบุรีเมืองกาญแล้วก็ไปไสอีกไปไสแนว
ครับสระบุรีเมืองกาญครับ ไปลพบุรีครับ
ไปไสอีกแน่พ่อ ไกลๆก็หลายนะครับเนาะ
ครับผม
ภาคใต้มีบ่ครับ
ไปผมน้องครับน้องกับไปครับ
แล้วน้องกลับไปบ่
ครับผมน้องกับมาสื่อพี่ครับ
โอ้แล้วน้องภาคใต้มาฮอดไกลปานนั้นตัวนี้พี่น้อง
ครับเมืองเศร้านี่ก็ไปพังโคนไป
ทางคนสกล
สกลครับ
ป้ายใหญ่ๆนี่พ่อสิขึ้นยามใดครับบัดนี้
การนี้ว่าจะขึ้นมือนี่สร้างว่าท่านมาให้ไว้วะ
ไก่ สั่งบ่ทันมาเด้อครับพี่น้องเด้อป้ายเพชรน้ำหนึ่งฟาร์มวัวงามคุณภาพวัวดีคุณภาพนี่แหละครับพี่น้องครับ วันนี้สิพาพี่พาน้องนี่มาเบิ่งหมูอยู่ในคอกเด้อครับว่า หมูอยู่ในคอกนี่นะครับพี่น้องครับ หมูนี่ว่าขายไปครับ
สองตัวนี่ยังครับนี่
สองตัวนี่ยังนะครับเด้อยังมีจากท่านนี่มีเจ้าของนะครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้แบบนี้นะครับพี่น้องครับ
งัวสาวน้อยครับ
สาวน้อยเป็นงัวเท้าแล้วก็งัวแดงตัวหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อเอาคู่นี่ตัวละเท่าไหร่พอนี่
เป็นรับมา ตัวกูนี่กูตัวละ25,000ครับ
25,000ก็คือยกคู่ไปก็จะได้ลด50,000อยู่ดอกพี่น้องเนาะต่ำกว่านั้นอยู่ก็
ต่อรองได้ครับต่อรองได้ทุกตัว
อยากได้ ต่อรองได้จริงๆแล้วพอพี่เพิ่นบอกง่ายๆครับพี่น้องแต่ละคนเข้ามาเนี่ยผมมาคุยกันบ่ถึง10 นาทีว่ะ มาเรียกเอาตัวลงเอาไปส่งรถว่าท่านว่า
ครับ
นี่นะครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดสนใจอยากได้งัวสาวน้อยนะครับพี่น้องครับ
น้ำใส่มาดีทุกคู่ทุกตัว
คู่ นี่นะครับพี่น้องครับคู่นี้
มักสีได้เรียกเอา
ตัวละ25,000นะครับพี่น้องเด้อยกคู่ไปก็จะได้ส่วนลดหลายขึ้นครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับพี่น้องครับแล้วก็ในส่วนของคอกนะครับพี่น้องเด้อนี่แยกเป็นคอกเป็นคอกไว้ให้แบบนี้นะครับ
ขอกห้องตีทักขาเชื่อทำการขาเชื่อทุกๆวันที่1ครับ
ครับ คอกแห่งนี้แล้วก็หมู่บ้านเมื่อก่อนเห็นผู้ใดว่าอยากจะจองขี่งัวครับคือรอบนี้จองไปแล้วเด้อครับเด้อ
เดี๋ยวรอบหน้าครับ
รอบหน้าคันผู้ใดก็คือโทรสั่งจองล่วงหน้าเอาเด้อครับพี่น้องเด้อสั่นบ่ทันครับผม
ครับ
ขายทั้งขี่นะครับพี่น้อง
ครับนี่ตัวนี้มันจองไปแล้วครับ
ตัวนี้ไปทางไหนครับนี่
ตัวนี้ไปหน้าเสียกนี่ครับ
ไปหน้าเชือกนะครับพี่น้องครับ
ครับครับ
วันนี้ถือว่าเบิ่งงัวดำนะงัวกัดตัวนี้นะครับ
งัวกัดครับตัวนี้งัวกัดท้อง3 เดือนก็จองแล้วครับ
วันนี้ก็จวดจองแล้วนะครับไอ้
ครับ
ท้อง3 เดือน
ครับ
อันนี้เป็นไอ้ ไปทางไหนครับพ่อนี่
อันนี้ไปสารคามเมาเนี่ยครับ
ไปสารคามนะครับโอ้งัวกัดอยู่นี่ก็มีทั้งโอ้นมใหญ่ตัวนี้ไหม
ครับ ครับ อันนี้62,000เขาจองแล้วครับ
ครับ 62,000จองไปแล้วนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิมาเบิ่งหมูทางนี้ครับว่าตัวไหนจองแล้วของท่านได้จองนะครับพี่น้องครับ
ครับ
นะก็ให้พี่ให้น้องนี่พิจารณาในส่วนของคอกไปน้ำนะครับเด้อเป็นยังไงนะครับเนาะการดู
นี่ลูกที่ไหวครับ
ลูก CY ตัวผู้
ไอ้เขาจองไอ้ของตัวนั้นนะครับไอ้ของตัวนั้น
โอ้เป็นไร่ของตัวนั้นนะครับ CY096 พอพันตัวนี้ไปใส่ครับนี่
ครับไอ้เขาจองแล้วครับ แม่นอันนี้ไปเรื่องนกห้าครับ
เรื่องนกทายโสธรนะครับพี่น้องเด้อ
ครับนั่นน่ะคู่89,000นะครับตัวนี้คือไอ้มัน
โอ้ตัวนี้เป็นพีมันนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่แหละถ้าใครอยากจะได้สนใจวันนี้ตัวดำตัวนี้แหละครับ
ตัวดำนี่ท้อง7 เดือนเขาจองนะครับเมื่อกี้นี่
ตัวนี้ก็งามอยู่ที่พี่น้อง
ครับ ท้อง 7 เดือน
นี่นะครับเพิ่นเอาไปเท่าไหร่พอตัวจังสิ
52,000ครับ
นี่พี่น้องท้อง7 เดือนรับประกันท้องอีกต่างหากท้อง 7 เดือน52,000ไหมครับพี่น้องครับนี่อันนี้บ่นึกว่าตัวหน่อยนี่ครับร้อยส้นสูงก็ถึง150ขึ้นแล้วตัวนี้
ครับ ครับ151ครับ
151นะครับเพราะว่าปกติคอนี่ก็ส้นสูง 150 เนาะพ่อเนาะแม่น
150 เป๊ะ
พอง้วนจังสิเต้นออกบ่ได้ครับพี่น้อง
ครับตัวนี้เขาจองนะครับตัวไทยนะ
ตัวนี้ก็จองนะครับพี่น้องครับ
นี่ก็จองนะครับ
นี่นะครับตัวนี้จองไปทางไหนพ่อนี่
จองในอันนี้กับไปสารคามเมาเลยครับ
สารคามเฮานะครับเนาะ
ครับผม
นี่นะครับพี่น้องจังซี่นี่เพิ่นเอาไปเท่าไหร่ครับพ่อ
47,000ครับ
47,000อันนี้ว่าเป็นตัวหน่อยแล้วครับเด้อแต่ว่าผมไทยทั้งสูงซื่อๆครับพี่น้องสูงอยู่เท่าไหร่พ่อนี่
อันนี้สูงร้อยอยู่ประมาณ150ครับ
150นะครับพี่น้องครับนี่
ครับพอหัวพอดีอาจจะ51โดยทำไป
โอ้ประมาณเสมอหัวพอดีครับพี่น้อง
นี่ตัวนี้มาใหม่ครับยังคักนี่
ตัวนี้ยาวหนาใหญ่นะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยว
ครับไทยให้เพิ่นชัดๆเลยตัวนี้เขามา
ผมสิพาพี่เพิ่นเอาเบิ่งตัวใหญ่ๆตัวนี้ครับพี่น้องครับ
ครับ
เบิ่ง
งวด19 เดือน
งัว19 เดือนมาใหม่เด้อครับพี่น้องเด้อเป็นงัวแดงลำโตไอ้หนาแล้วก็ยาวเด้อครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งในส่วนของน้ำกันครับพี่น้องครับ
สูง150บวกนะครับ52 หมดละ
150 กว่านะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆเด้อสิตื่นกล้องบ่บ่นี่ผม
ครับมันเอาก็มามันเมื่อยรถ
นี่เด้อครับพี่น้องเด้อผมยื่นกล้องเข้าไปข้างในเด้อครับพี่น้องตัวนี้เบิ่งน้ำมันนะครับพี่น้องเด้อน้ำหนาตะไนครับพี่น้องครับ นี่ครับถ้าใครสนใจตัวนี้กี่กว่าสวยอยู่ครับพี่น้อง
พร้อมทับด้วยครับเดี๋ยวพร้อมทับ
อันนี้เป็นงัวทองว่างงัวสาวหรือได้ลูกมาแล้วพ่อ
งัวสาวครับงัวอะไร19 ถึง 20 เดือนครับ
โอ้อันนี้เป็นงัวสาวความผสมนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งมุมสูงแบบนี้แหละจังไปเบิ่งด้านข้างฟังพุ่นกันนะครับ
ครับ
เอาตัวนี้พ่อห้องว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
49,000ครับ
อันนี้49,000เด้อครับเป็นงัวที่โตใหญ่เลยครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งด้านข้างด้านนี้เด้อครับพี่น้องเด้อ คุณอันนี้หัวนี่สูง150เด้อครับเด้อขอกมันนี่
ครับมันสูงกว่าหัวอีกครับ
นี่มันสูงก็หัวกันนี่กันเด้
ประมาณ 151
152 153นี่พี่น้องนะ นี่นะครับถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อด้านข้างเงาเดี๋ยวจะให้เบิ่งโครงสร้างพวก นี่นะครับพี่น้องครับนี่เนื้อหนังหนาๆจนๆนี่แหละครับพี่น้องก็จะถ่ายให้ทั้งมุมใกล้มุมไกลนะครับเนาะเบิ่งประกอบกันเอาเด้อครับเด้อนี่แหละ
เครื่องเพชรดำวัด
เนี่ยจิ้มดำๆขอบหูดำนะครับเด้อจมูกดำหมูนี่ครับพี่น้อง ตัวนี้สำหรับห้องไว้49เป็นงัวที่น่าสนมากๆครับพี่น้องครับตำหนิบ่มีเนาะพ่อเนาะ
บ่มีตำหนิครับ
บ่มีตำหนิถึงนี่พี่น้องเบิ่งลำตัวยาวๆเด้อครับตัวนี้ยาวครับพี่น้องครับนี่ก็เนื้อหนังย่นนะครับเด้อ นี่แหละครับเป็นงัวสาวที่พร้อมผสมนะครับเนาะ40กว่าครับพี่น้องต่อรองก็ติดหลุดลงมาได้อีกอยู่ครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่นะครับเด้อ งัวยังบ่หมดแค่นี้เด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวก็สิมี อยู่เดินทุ่งหญ้าสวรรค์นาคือเก่านี่นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อย่างลงไปข้างล่างนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งหมู่อยู่ข้างล่างกันครับพี่น้องครับบัดนี้ นี่นะครับพี่น้องวันนี้ก็เฮาย่างลงมาที่กลางทุ่งหญ้าสวรรค์นาเลยครับพี่น้องครับนี่อยู่ฝั่งนี้ก็สิมีอีก แม่ลูก2คู่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ่งคู่แรกกันนะครับเนาะอันนี้เป็นงัวเท่าเด้อครับพี่น้องเด้อตัวแม่จะออกสีนวลแล้วก็ตัวลูกนี่สิเป็นงัวเท่านะครับเนาะแต่ว่า
พาบามันมาแล้วนะครับ
อ๋อเนี่ยนะครับพี่น้องครับเนี่ยถ้าผู้ใดอยากจะได้คู่นี้นะครับเด้อเดี๋ยวผมสิพาพี่พ่อน้องอันนี้เป็นลูกตัวที่แรกของเพื่อนเหรอพ่อนี่
ตัวแรกครับ
ลูกตัวแรกนะครับเด้อแม่ผสมไปครับ
แม่ยั่งนะครับเด้อ
แม่ยังบ่ทันผสมนะครับแม่ยังท้องว่างอยู่นะครับตัวนี้เนาะนี่แหละในส่วนของลูกนี่เป็นออกเป็นสีเทาๆแม่สูง140บวกลบนะครับเด้อนี่แหละ
ลูกแม่สูง140บวกลบ ลูกสูง135บวกลบ
นี่นะครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้คู่นี้เครื่องเพศกับดำนะครับพี่น้องเด้อจิ้มดำนะครับในส่วนของแม่มันเดี๋ยวผมจะเน้นเบิ่งลูกนะครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดอยากจะได้คู่นี้นะครับเด้อคู่นี้นี่พ่อถ้ามีผู้อยากได้ลูกแต่ลูกมันนี่เป็นแยกบ่ครับ
แยกได้ครับแยกได้
แยกได้เด้อครับเด้อพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้นะครับเนาะ เบอร์โทรศัพท์ผมก็จะขึ้นไว้ตรงนี้แหละครับพี่น้องครับเอาคู่นี้พ่อห้องไว้เท่าไหร่ครับนี่
52ครับ
52เป็นงัวแม่ลูกโตแม่เด้อครับพี่น้องเด้อลูกโตแม่นะครับแล้วก็แม่ยังท้องว่างอยู่เนาะ ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้คู่นี้เด้อครับพี่น้องครับนี่กินยาเก่งตอนไหนเพิ่นกินอย่างเดียวเลยครับพี่น้องนี่นมสีเต้าสวยๆโอ้ยืนเฮี้ยงเมียกับลูกนี่ครับพี่น้อง สวยๆน่าเลี้ยงทุกๆโตครับพี่น้องแล้วแต่ผู้ใดมักคู่ใดเด้อครับพี่น้องเด้อ มักแบบใดนะครับพี่น้องครับคู่นี้กับบ่มีตำหนินะพ่อเนาะ
ครับผมมีตำหนิครับ
ไม่มีตำหนินะครับพี่น้องนี่แหละ ผมจะให้เบื้องส่วนหน้าไกลๆนะครับพี่น้องครับ เห็นนะครับเด้อส่วนด้านข้างพวกน้ำพวกลึงในย่างที่บอกแหละครับพี่น้องก็เบิ้งเอานะครับพี่น้องครับ นมสีเต้าไม่มีตำหนิไม่มีติ่งนะครับพี่น้องครับตัวนี้เด้อ ลูกก็ยังกินนมอยู่เนาะพ่อเนาะตัวนี้
ครับผมยังกินนมอยู่
ลูกยังกินนมอยู่เด้อครับเด้อ นี่แหละ
สูงก็ได้4 เดือน
ลูก4 เดือนนะครับพี่น้องครับถ้าใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับนะเดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์อีกเทื่อครับผม 0971355872 แล้วก็เบอร์สำรองนะครับพี่น้องครับ 0872360282นะครับพี่น้องเด้อนี่นะครับพี่น้อง บริเวณหม่องลามงัวของทางพ่อเพชรกันครับวันนี้เหลืออีกคู่หนึ่งเป็นงัวแดงนะครับพี่น้องเด้อ เห็นเหลียวเห็นแวบๆอยู่ลูกสีแดงเข้มครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องนี่ไปเบิ้งคู่นี่นะครับ อันนี้เป็นคู่สุดท้ายบ่ของมื้อนี้ครับ คู่สุดท้ายนะครับพี่น้องครับ ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้คู่นี้นะครับ พี่น้องครับ นี่ ถ้าใครสนใจอยากจะได้คู่นี้นะครับเด้อไปเบิ้งกันว่าเพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่ตัวนี้ตัวผู้บ่ครับลูกมันนะ
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวยังเข้าไปเบิ้งกันเนาะ ก็ให้เบิ้ง
นี่แม่สูง150
แม่สูง150นะครับพี่น้องเด้อลูกแล้วครับพ่อ
งัวลูกแรก
งัวลูกแรกนะครับไม่ตั้งเดือนแล้วครับลูกมันนี่
ลูกก็ได้2 เดือนครับ
2 เดือนนะครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดอยากจะได้คู่นี้นะครับเด้อคู่นี้นี่พ่อพ้องไว้เท่าไหร่ครับนี่
52กันครับ
52,000คือกันได้อกับคู่เมื่อกี้ครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดอยากจะได้คู่นี้52เนาะแม่มันจะออกในสีแดงนวลนะครับพี่น้องเด้อลูกมันจะแดงเข้มครับ อันนี้ลูกผสมโตมันบ่ครับนี่ ผสมโตนะครับ คู่นี้มีตำหนิตรงไหนบ่ครับ ไม่มีนะครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้คู่นี้นะครับ พี่น้องครับนี่แหละนะลูกกินนมดีๆครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักคู่ใดอยากได้คู่ใดก็ให้พี่ให้น้องเบิ่งเอานะครับเด้อ นี่แหละครับผมเดี๋ยวจะพาเบิ่งส่วนท้ายนะครับพี่น้องครับ ท้ายจิ้มดำคือกันนะครับพี่น้องเด้อก็ให้พี่ให้น้องเขามาเบิ่งตัวจริงนะครับพี่น้องครับ ถ้าใครสนใจตัวไหนนะครับพี่น้องครับเอา52 สองคู่นะครับทั้งรางนี่นะครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดสนใจตัวใดอยากได้ตัวใดก็ ให้พี่ให้น้องเบิ่งเอานะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจากในคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องครับถ้ามีงวดตรงไหนมาใหม่ๆอีกผมก็สิ พาพี่พาน้องมาเอาอีกครับพี่น้องครับที่มาดูนี่พี่น้องว่าเป็นอย่างนี้อยากให้ได้งวดถึกๆงวดราคาพอฟัง เพราะว่าอย่าซ่าเด้อครับพี่น้องเด้ออยู่นี่นี่หมดไว้อีหลีครับพี่น้องครับ จะในคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับเนาะสวัสดีครับ